ก่อนจะไปฟังเรื่องราวสุดประหลาดของวันนี้ ฝากกดติดตามช่อง Miruku Style หน่อยนะคะ วันนี้เราจะพาคุณไปดำดิ่งลงใต้ท้องทะเล ลึกลงไปในโลกที่เงียบสงัด แต่เต็มไปด้วยสิ่งมีชีวิตมหัศจรรย์ และหนึ่งในนั้นคือ ปลาหมึก สิ่งมีชีวิตที่ทั้งลึกลับ ฉลาด และซ่อนความลับบางอย่างไว้ในร่างกาย นั่นคือมันมีหัวใจถึง สาม ดวง และเลือดก็ยังเป็นสีน้ำเงิน ปลาหมึกเป็นสัตว์ไม่มีกระดูกสันหลัง จัดอยู่ในกลุ่มเซฟาโลพอด ซึ่งหมายถึงเท้าที่อยู่กับหัว สิ่งที่โดดเด่นคือร่างกายของมันไม่มีโครงกระดูกแข็งทำให้เคลื่อนไหวได้อย่างอิสระ บิดตัวผ่านช่องเล็กๆได้ และแน่นอนว่าหนวดทั้ง แปด เส้นของมันก็มีพลังมหาศาล แต่นอกเหนือจากรูปร่างที่แปลกตา ปลาหมึกยังเป็นหนึ่งในสัตว์ทะเลที่ฉลาดที่สุดในโลก งานวิจัยหลายชิ้นบอกว่า มันสามารถเรียนรู้การแก้ปัญหา เปิดขวดแก้วได้ วางแผนหลบหนีจากตู้เลี้ยง และแม้กระทั่งแสดงพฤติกรรมเหมือนกำลังเล่นสนุก บางครั้งมันก็เก็บเปลือกหอยไว้ใช้เป็นเกราะ บางครั้งก็ขว้างปาสิ่งของใส่กัน เหมือนมีความคิดที่ซับซ้อนอย่างน่าประหลาดใจ สิ่งที่ทำให้ปลาหมึกแตกต่างจากสัตว์อื่นอย่างชัดเจนคือ มันมีหัวใจถึง สาม ดวง หัวใจระบบ Systemic Heart ทำหน้าที่คล้ายกับหัวใจมนุษย์ สูบฉีดเลือดไปทั่วร่างกาย หัวใจเหงือก Branchial Hearts อีกสองดวง อยู่ข้างละด้านของเหงือก มีหน้าที่สูบเลือดไปยังเหงือก เพื่อแลกเปลี่ยนออกซิเจน สิ่งที่น่าสนใจคือ เวลาปลาหมึกว่ายน้ำ หัวใจ ระบบที่ส่งเลือดไปทั่วร่างกาย จะหยุดเต้นชั่วคราวทำให้ปลาหมึกเหนื่อยง่าย และเลือกที่จะคลานไปตามพื้นทะเลมากกว่าที่จะว่ายน้ำตลอดเวลา หัวใจทั้ง สาม ดวงนี้ทำงานร่วมกันอย่างมีประสิทธิภาพ เพื่อช่วยให้ปลาหมึกอยู่รอดในสภาพแวดล้อมที่โหดร้ายของทะเลลึก ระบบเลือด เลือดของมนุษย์เป็นสีแดง เพราะใช้ฮีโมโกลบินที่มีธาตุเหล็กเป็นตัวจับออกซิเจน แต่เลือดของปลาหมึกกลับเป็นสีน้ำเงิน เพราะมันใช้โปรตีนอีกชนิดหนึ่งเรียกว่าฮีโมไซยานิน ฮีโมไซยานินมีทองแดงเป็นองค์ประกอบหลัก เมื่อรวมกับออกซิเจน เลือดจึงกลายเป็นสีน้ำเงินเข้มไม่ใช่สีแดง เหตุผลที่ปลาหมึกใช้ระบบนี้ก็เพราะฮีโมไซยานินทำงานได้ดีกว่าในสภาพน้ำเย็น และมีออกซิเจนน้อย ซึ่งเป็นลักษณะของทะเลลึก ถ้าปลาหมึกใช้ฮีโมโกลบินแบบเรา มันคงไม่สามารถอยู่รอดในสภาพแวดล้อมที่โหดร้ายเช่นนั้นได้ คำถามคือ ทำไมปลาหมึกถึงวิวัฒนาการมาแบบนี้ คำตอบคือ การมีหัวใจหลายดวงและเลือดสีน้ำเงิน คือกลยุทธ์การอยู่รอด น้ำทะเลลึกเย็นจัด และมีออกซิเจนต่ำ ฮีโมไซยานินที่มีทองแดงจึงช่วยให้เลือดจับออกซิเจนได้ดีกว่าในสภาพดังกล่าว การมีหัวใจสามดวงทำให้ระบบหมุนเวียนเลือดไปยังเหงือกมีประสิทธิภาพมากขึ้น พูดง่ายๆ คือ ทุกสิ่งในร่างกายปลาหมึกล้วนถูกออกแบบโดยธรรมชาติ เพื่อให้มันเอาตัวรอดในสภาพที่สัตว์ส่วนใหญ่ไม่สามารถมีชีวิตอยู่ได้นั่นเอง นอกจากหัวใจสามดวงและเลือดสีน้ำเงินแล้ว ปลาหมึกยังมีความลับอีกมากมาย เช่น สมองและความฉลาด ปลาหมึกมีเซลล์ประสาทราว ห้าร้อย ล้านเซลล์ใกล้เคียงกับสุนัข หนวดแต่ละเส้นยังมีระบบประสาทของตัวเอง สามารถตัดสินใจเคลื่อนไหวได้อย่างอิสระ การพรางตัว ผิวของปลาหมึกเต็มไปด้วยเซลล์สีที่เรียกว่าโครมาโตฟอร์ทำให้มันเปลี่ยนสีและลวดลายได้ภายในเสี้ยววินาที เพื่อพรางตัวหรือสื่อสาร หมึกดำ เวลาตกใจมันสามารถพ่นหมึกดำเพื่อปกปิดการหนี หรือบางครั้งหมึกยังมีสารที่รบกวนการดมกลิ่นของศัตรูอีกด้วย อวัยวะที่ใช้แล้วทิ้งได้ ปลาหมึกบางชนิดสามารถทิ้งหนวดไว้เพื่อหลอกล่อศัตรูขณะที่มันหนีเอาตัวรอด หนวดที่ถูกทิ้งยังขยับต่อไปได้ชั่วขณะ ทั้งหมดนี้ทำให้ปลาหมึกไม่ใช่แค่สัตว์น่ารักหรือน่าอร่อย แต่เป็นสิ่งมีชีวิตที่นักวิทยาศาสตร์ทั่วโลกยังคงศึกษาไม่หยุดหย่อน หัวใจสามดวง เลือดสีน้ำเงิน ระบบประสาทที่ซับซ้อน และพฤติกรรมที่ชาญฉลาด ปลาหมึกคือหนึ่งในสิ่งมีชีวิตที่พิสูจน์ว่าธรรมชาติเต็มไปด้วยการปรับตัวที่น่าทึ่ง มันไม่ได้เป็นเพียงสัตว์ทะเลธรรมดา แต่เป็นสิ่งที่ทำให้เราต้องตั้งคำถามใหม่ๆ เกี่ยวกับสิ่งมีชีวิตรอบตัวเรา และอาจแม้กระทั่งนิยามคำว่าสติปัญญาเสียใหม่ ขอบคุณที่ร่วมดื่มด่ำกับโลกใต้ทะเลในวันนี้ แล้วพบกันใหม่ตอนหน้า สวัสดีค่ะ